จะเป็นพรรคอะไรก็แล้วแต่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะเป็นพรรคพลังประชารัฐที่ต่อไปนี้ไม่ใช่พรรคใหญ่อีกต่อไปสสโดนยกขยงออกไปหมดก็เหลือพรรคเล็กเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพรรคเล็กพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องใช้กฎเลือกตั้งบัตรใบเดียวเท่านั้นถึงจะอยู่รอดเออวิเคราะห์กันอย่างนี้เลยครับถ้าคุณเอาบัตรสองใบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจบเกมครับ แต่ถ้าพรุ่งนี้สวยกมือไม่ให้ผ่านในเรื่องบัตรสองใบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะมีราคาค่างวดขึ้นมาทันทีและจะแจ้งดับ คุณธรรมนัสอีกรอบหนึ่ง นี่เป็นการแก้เกม นะครับนะแล้วสิ่งสำคัญวันนี้เนี่ย พวกมาก มีราศีมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นบัตรสองใบหรือบัตรใบเดียว คนคนนั้นที่ผมจะกล่าวคือธรรมนัสคุณธรรมนัสเท่านั้นนะคุณธรรมนัสเท่านั้น วันนี้คนที่โดนยกยกเขาจะบอกว่าโดนทรยศโดนอะไรเลยนะเพราะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะเขาก็ประมาทลุงตู่ก็ประมาทจริงๆนะไม่เข้าไปคลุกคลีตีโมงกับสสไม่เข้าไปดูแลเขาถามสารทุกข์สุขดิบไม่มีความคือไม่ลดตัวลงไปอ่ะ นะไม่ดูแลไม่ถามไทยพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่สนใจ นะเข้าประชุมเข้าอะไรพวกนี้นะครับไม่จับเจ้า จนทำให้วันนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้คุณนฤมลนะรัฐมนตรีช่วยอีกคนหนึ่ง ปกติสี่ชอมันจะมีรัฐมนตรีช่วยสี่คนคุณสันติพร้อมพัฒน์อีกคนหนึ่ง นะครับอันนี้เขาก็รู้สึกว่ามาแนวแนวของลุงตู่ฝั่งลุงตู่แต่คุณนฤมลเนี่ยมาฝั่ง คุณธรรมนัสนะแล้วก็ นะร่อนใบลาออกพร้อมกัน เราจับหลักได้อย่างนี้เลยและต่อไปจากนี้คุณเชื่อเถอะ ถ้า นะครับมองนะอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า พรรคโดนเปิดตัวจากคุณธรรมนัสเมื่อไหร่สสเนี่ยฝั่งประชารัฐจะเลือดไหลไปอยู่ เกือบทั้งหมดแล้วสุดท้ายประชารัฐอยู่ได้ไหม การยุบสภาเนี่ยผมดูแล้วมันไม่น่าจะเกินสิ้นปีนี้ซะด้วยซ้ำ ถ้าตกลงกันไม่ได้นะวันนี้เราเห็นแล้วสื่อหลายสื่อไปถามลุงป้อมไม่มีอะไรเรียบร้อยดีเรียบร้อยสิ่งที่ลุงป้อมพูดทุกครั้งนะไม่มีอะไรไม่รู้ไม่รู้เรียบร้อยดีตรงกันข้ามหมดทุกครั้งที่ลุงป้อมพูด <laughs> ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาตรงกันข้ามทุกครั้งคุณคุณสังเกตไหมตั้งแต่สี่กุมารแล้วสี่กุมารที่เอารัฐมนตรีออกคุณคุณอุตตมะจำได้ป่ะเออสี่สี่กุมารเนี่ยบอกไม่มีปัญหาคุยกันรู้เรื่องไม่มีปัญหาพอวันรุ่งขึ้นออกกันเป็นแผงเลยโดนปรับครม.เปลี่ยนตัว อะไร หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเห็นไหมไม่มีปัญหานะจัดการได้บิ๊กป้อมพูดไม่มีปัญหาทุกครั้งมีปัญหาทุกครั้งครับ <laughs> บอกว่าวันนี้เหมือนเด็กเลี้ยงแกะบิ๊กป้อมพูดอะไรนี่เชื่อไม่ได้ละคือวันนี้เนี่ยนักข่าวเริ่มจับทางนะบิ๊กป้อมถูกแล้วว่าเวลาถ้าบอกว่าไม่มีปัญหา เรียบร้อยทุกอย่างให้คิดในทางกลับกันทันทีสำหรับคำพูดของบิ๊กป้อม <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เส้นทางการเมืองของร้อยเอกธรรมนัสผมพูดก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกันจะมีสสพรรคเล็กพรรคน้อยประจบประแจงร้อยเอกธรรมนัสจะเนื้อหอมขึ้นมาทันทีและเนื้อหอมมากๆนะเพราะอย่าลืมว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยมีแหล่งเงินทุนมีเงินทุนมี สัมพันธไมตรี กับเพื่อนสสด้วยกันเนี่ยอย่างแนบแน่น แล้วใจถึงพึ่งได้ ร้อยเอกธรรมนัสใจถึงพึ่งได้และนักเลงพอ กล้าทุ่มกล้าลงทุน มันเลยทำให้พรรคเล็กพรรคน้อยนะเดี๋ยวคุณคอยดูจะมีคนมาอวยร้อยเอกธรรมนัสให้กำลังใจนะอะไรอย่างนี้เพราะเราทางถูกแล้วไงว่าเนี่ยถ้าบัตรสองใบโผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่คนที่เป็นนายกคนต่อไปคือร้อยเอกธรรมนัสนั่นเอง คุณเชื่อผม ไม่รู้ว่าสำนักงานสำนักข่าวไหนวิเคราะห์คุณคุณไปฟังคุณเวทคุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะแต่มันออกมาเป็นแนวนี้แต่ถ้าลุงตู่จะหักเหลี่ยม ก็โดยการบาฟสวไม่ให้ยกมือนะผ่านเนี่ยกดเลือกบัตรสองใบเนี่ยไม่ให้ผ่านก็จบเหมือนกันครับ มา reset กันใหม่ reset คนในพลังประชารัฐใหม่ reset หรือมาซาวเสียงว่าวันนี้ คนที่อยู่ฝั่งลุงตู่เหลือกี่คนเหลือสสกี่ที่นั่งเพราะที่ผ่านมาคุณดูนะ อภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาลุงตู่ยืนอยู่คนเดียวเลยโอ้โห โดนฝ่ายค้านซัดกันนัวเนียเลยแล้วลุกตอบนะลุกตอบคำถามฝ่ายค้านก็มีแต่นายกไม่มีใครอยู่เคียงข้างเลยพรรคพลังประชารัฐหายหัวไปหมดคุณดูนะวันนี้เนี่ย กับการที่สวยกมือไม่ให้ผ่านบัตรสองใบก็ทำให้ ลุงตู่ตั้งหลักได้ ลุงตู่มีทางออกทางนี้ทางเดียวพอตั้งหลักได้ก็มานับหัวสิวันนี้สสอยู่ในมือกี่คนเหลือกี่ตัว <laughs> แล้วอีกกี่ตัวเนี่ยไปกับคุณธรรมนัส แล้วสุดท้ายนี่คือแตกแล้วนะ ตอนนี้แตกแล้วนะนี่พีคสุดแล้วนะของประชารัฐ ถ้าให้คุณธรรมนัสเนี่ยเขาเปิดหัวพรรคใหม่เมื่อไหร่จะยิ่งเห็นแผลชัดยิ่งกว่านี้ คุณเชื่อผมไหมเล่า แล้วสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือวันนี้ผมถึงบอกไงการประท้วงนอกรัฐสภาการชุมนุมหรือแม้กระทั่งการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านเนี่ยแทบไม่มีผล แต่คนเราเนี่ยเวลามันตายเนี่ยนะครับนะมันปลาตายน้ำตื้นมันตายกับคนกันเอง ตายในมุ้งตัวเองตายในบ้านตัวเอง ผมถามทุกคนจริงๆกรุงศรีแตกเพราะอะไร อะกรุงศรีแตกเพราะอะไร ถูกป่ะ คนกันเองทั้งนั้น นี่แหละนะครับจะแข็งแกร่งขนาดไหนแต่จุดอ่อนมันอยู่ในบ้านตัวเอง มันมีการแข่งแย่งผลประโยชน์ต่อรองเก้าอี้การพูดคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะต้องใช้ไม้แข็งไม้แข็งไม้แข็งขึ้นไปอีกเอาให้แตกให้หัก เพราะแต่ละคนก็เป็นคนจริงทั้งนั้นไอ้นี่ก็จริงไอ้นี่ก็จริงผมถามทุกคนจริงๆถ้าคุณเป็นลุงตู่คุณจะยอมให้เด็กมาหักหน้าไหม คุณจะยอมให้เด็กมาหักหน้าไหมถ้าสื่อถามตรงๆว่า เซ็นเด้งธรรมนัสเหรอคุณจะตอบตรงๆไหมถ้าคุณทำก่อนที่เขาจะส่งหนังสือมาคุณก็ต้องบอกใช่ผมเซ็นเด้งเอง แล้วก็เซ็นเด้งก่อนที่เขาจะส่งใบลาออกมาซะด้วยซ้ำทำไมคุณไม่ชี้ชัดอย่างนี้ล่ะ ลุงตู่ทำไมไม่ชี้ชัดเพราะมันไม่ใช่ไงเพราะธรรมนัสเนี่ยเขาส่งสัญญาณลาออกมาก่อนหน้านั้นแล้วคุณไม่ต้องไปเซ็นเด้งเขาอะถึงเวลาเขาก็ไป นะถึงเวลาเขาก็ไป นี่แหละฮะคุณสมพรสวเนี่ยอีกไม่นานครับ <laughs> อีกไม่นานนะอีกไม่นานจริงๆครับนะก็จะไม่อยู่แล้ว <laughs> นะเพราะระบบ นะระบบระบบหนึ่งเวลามันอยู่ นะจนถึงระยะเวลาหนึ่งมันก็สุกงอมเต็มที่นะ แชร์กันไปหน่อยนะกดไลค์กดแชร์ไปพอมันสุกงอมเต็มที่นะครับมันก็ถึงวาระล่มสลาย แต่จะมันจะล่มสลายแบบไหนแค่นั้นเอง ล่มสลายแบบว่าหัวหน้ากวนตาย กับหัวหน้ากวนอยู่ หรือไอ้คนที่เนี้ย ที่ยึดกรุงมาเนี่ยยึดได้เนี่ย นะมีอนาคตทางด้านการเมืองที่ยาวไกลและโชติช่วงชัชวาลพูดง่ายๆคือได้ดิบได้ดี หลังจากที่มันสิ้นกรุงเก่าแล้วเนี่ย ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นเป็นไปได้สูงมากๆครับวันนี้เป็นไปได้สูงมากๆถามว่าวันนี้เวลาเขาพูดถึงธรรมนัสก็ต้องมีอะไรฮะอู่ข้าวอู่น้ำ ก็ต้องมี เงินทุนสนับสนุนใครไม่อยากอยู่ธรรมนัสบ้างที่ผ่านมาคุณก็เห็นพรรคร่วมรัฐบาล